การหนาวสั่นร่วมด้วย ดูแลรักษาไข้หวัดใหญ่ เริ่มแรก เริ่มแรกการใช้ยากลุ่มแอสไพริน หรือถ้ามีน้ำมูกให้ใช้ยาลดน้ำมูกและยาละลายเสมหะ ดื่มน้ำให้พอเพียง รับประทานอาหารอ่อนๆ และนอนพักมากๆ ไม่ควรออกกำลังกาย สาม ปกป้องกันไข้หวัดใหญ่ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือใช้แอลกอฮอล์เจลทำความสะอาดมือ ดื่มน้ำสะอาด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานมีไม่ใช่ไม่ใช้สิ่งร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ หลอดดูดน้ำ ช้อนอาหาร ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว เป็นต้น จากเด็กหญิงยานิสาบุญจริงชั้นประถมศึกษาปีที่สามวันต่อไปพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สาระน่ารู้เรื่อง ซักผ้าให้หอมติดทน ไร้กลิ่นอับคอยกวนใจ หนึ่ง แช่ไว้ก่อนหนึ่ง การแยกผ้าออกทำเพื่อ
ไปนั่ง
การซักที่เหมาะสมเป็นการ
อย่าบังหน้า
ทะนุถนอมผ้า ไปในตัว สาม การการแยกผ้าออกทำเพื่อ
ไปนั่ง
การซักที่เหมาะสมเป็นการ
อย่าบังหน้า
ทะนุถนอมผ้า ไปในตัว สาม การน่ารู้เรื่องไข้หวัดใหญ่
อันตราย
อันตรายถึงชีวิตแต่
แต่ป้องกันได้
แต่ป้องกันกันได้
อาการไข้หวัด
อาการไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่
มีไข้สูงติดกันหลายวัน
มีไข้สูงติดกันหลายวัน
โดยเฉพาะในเด็ก
โดยเฉพาะในเด็ก
จะมีไข้สูง
จะมีไข้สูง
ลอยเกินกว่า
ลอยกินกว่า
ลอยเกิน
ลอยเกินกว่า
สามสิบถึงสี่สิบ
สามสิบ
สามสิบเก้าถึงสี่สิบ
สามสิบเก้าถึงสี่สิบ
องศาเซลเซียส
องศา
เซลเซียส
เซลเซียส
ติดต่อ
ติดต่อกัน
สามสี่วัน
สามสี่วัน อา
อาจมีอาการ
อาจมีอาการ
หนาวสั่นร่วมด้วย หนาวสั่นร่วมด้วย
หนาวสั่นร่วมด้วย